มีชาวน่าจะเป็นชาวรัสเซียนะคะเขาเนี่ยได้เปิดบริษัทนะคะอยู่ที่ประเทศไทยนะและสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะมีการวาดรูปใต้น้ำพี่เอ็ม นะคะวาดรูปใต้น้ำอย่าให้พี่
อืม
ภาพมาดูว่าวาดรูปใต้น้ำเป็นไงนี่ค่ะเขาจะใส่ชุดดำน้ำนะคะแล้วก็ไปวาดรูปใต้น้ำนะคะคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็ แล้วเขาก็เปิดมานานแล้วด้วย ประเด็นคือเขาก็เปิดมานานแล้วด้วยนะคะแล้วภาพที่ขายเนี่ยก็ขายได้ หลายหลักมากกว่า5หลักเป็นต้นไปนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันก็มี question ว่าไปถ่ายที่ไหน ถ่ายที่ต่างประเทศหรือเปล่านะคะสุดท้ายแล้วค่ะมาถ่ายที่ประเทศไทยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีหลายคนนะคะมาโต้แย้งมากๆเลยว่าสำหรับคนที่เป็นฝ่ายอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะหรือคนไทยนะให้ดูภาพนี้ คิดว่าเขาใช้สีอะไร
อะคริลิกไหมคะเพราะว่าถ้าเป็นสีน้ำไม่น่าจะใช้ได้อะ
ในการ
ในน้ำอะ
ใช่ไหมท่านสีอะคริลิกเนี่ยมันต้องมีความผสมของน้ำมันถูกไหม ก็ไป search ใน Google มาประเภทของสีเนี่ยมีอะไรบ้างนะมีสีน้ำสีโปสเตอร์สีชอล์กสีฝุ่นดินสอสีสีเทียนสีอะคริลิกแล้วก็สีน้ำมันนะคะ
อืม
คราวนี้เราจินตนาการถ้าเราไปวาดรูปใต้น้ำแบบนี้แล้วมันมีความเป็นน้ำมันอยู่อะและไปวาดใกล้ๆกับปะการังด้วยนะมันจะเกิดอะไรขึ้นื
อืม อ ม
สิ่งเหล่านี้ค่ะทำให้ฝ่ายอนุรักษ์ธรรมชาตินะที่ไม่ได้เป็นฝ่ายรัฐบาลนะหรือแบบเป็นฝั่ง ที่ดูแลฝ่ายภาครัฐนะคะแต่ว่าเป็นฝ่ายที่แบบเหมือนเราเปิดเพจขึ้นมาเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ยก็มีการที่จะถกประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วก็เมนชั่นไปหาฝั่งของอนุรักษ์ธรรมชาติในจังหวัดภูเก็ต เริ่มต้นมาจากจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
ว่าปล่อยเรื่องนี้ออกมาได้ยังไงนะคะเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยตรวจสอบสีที่เขาใช้กันด่วนนะครับเพราะว่าพอดีเนี่ยมีดราม่าจากเมืองนอกนะคะแต่มันดันเป็นที่ภูเก็ตบ้านเราประเด็นคืออันเนี้ยมันไม่ได้ดังจากประเทศไทยมันดังจากเมืองนอกว่าเฮ้ยคุณไปทำอย่างนี้ที่ทะเลได้ยังไงมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ไงคุณรู้หรือเปล่าว่าสีที่คุณใช้เนี่ยมันทำลายทรัพยากรธรรมชาติมากๆโดยเฉพาะปะการังที่คุณไปวาดอยู่นะมีการแจ้งเข้ามานะคะว่าที่ภูเก็ตเนี่ยมีการเปิดคอร์สสอนดำน้ำวาดภาพนะคอร์สหนึ่งเนี่ยเป็นแสนมานานแล้วนะคะทำโดยชาวต่างชาติที่เราก็ไม่รู้ว่าเขามีใบอนุญาตหรือเปล่าหรืออาจจะมีก็ได้นะแต่สิ่งที่กังวลคือสีที่เขาใช้เนี่ยมันอันตรายต่อปะการังหรือเปล่าเขามีคำถามขึ้นมานะคะสังเกตในภาพเมื่อกี้นะคะมีการฟอกขาวเราก็อยากที่จะให้หน่วยงานเนี่ยมีการตรวจสอบว่าถูกต้องไหมมีสารอันตรายหรือเปล่านะคะเอกสารนะบอกว่าสียี่ห้อนี้อันตรายต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำนะคะบางทีเนี่ยเขาก็แชร์เข้ามาเลยคือต่างชาติบางคนที่เขาอนุรักษ์ธรรมชาติเขาก็สู้นะเขาก็ไป
อืม อืม นั่นน่ะสิ
search มาสุดๆเลยนะว่าเฮ้ยมันอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตใต้น้ำนะคะแล้วก็ปะการังเนี่ยอยากให้มีการตรวจสอบว่าและอีกอย่างนึงเนี่ยมันเป็นการคลายความกังวลที่อาจจะมีทำในเขตอุทยานด้วยนะคราวนี้เนี่ยเราก็ไป search Facebook ของเขานี่ลองดูสีใช้ถ้าเรามันจะจริงๆมันมีวิดีโอด้วยนะเราเห็นนะถาดสีมันมีความหลุมๆออกไปแล้วมันเป็นมีความเป็น oil น้ำมันอยู่ในนั้นนะแล้วก็ว่านั้นนะคะคราวนี้เนี่ย
อืมอืม
ด้วยความที่ชาวไทยบ้านเราเปรียบเสมือนโคนันค่ะทุกคน <laughs> เอาอ่านคอมเมนต์ด้วยนะ
นักสืบพันทิป
นักสืบนะคะคอมเมนต์นะคะที่เข้ามาแชร์ก็มีการไปเช็คประวัตินะว่าคนที่ทำเป็นใครคนที่วาดเนี่ยเจ้าของบริษัทคือผู้หญิงนะ คนที่วาดเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะเป็นเจ้าของบริษัทนะคะแล้วรูปโปรไฟล์เนี่ยคือการเอามอเตอร์ไซค์ไปอยู่ใต้น้ำพี่เอ็มแล้วไปถ่ายรูป มอเตอร์ไซค์คันๆน่ะ
คือ แต่ละสิ่ง
ต่างประเทศไม่ได้อยู่แล้วไงและมอเตอร์ไซค์มันคือมอเตอร์ไซค์บ้านเรา เปิดภาพไปเนี่ยจะรู้เลยว่ามันคือมอเตอร์ไซค์บ้านเรานะไปอยู่ใต้น้ำแล้วก็ถ่ายรูปนะคะแล้วก็ แล้วในโซเชียลมีเดียเขาก็มีการ mention ขึ้นมานะต่างชาติก็ mention เจ้าของบริษัทเนี่ยเฮ้ยคุณทำที่ประเทศไหนคุณอยู่ยังไงเขาบอกว่าทำต่างประเทศนะคะแต่พอไปเช็คใน Facebook Profile เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็ mention ว่าเขาอยู่ที่ประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะคะหลายๆอย่างที่เขาตอบกลับมามัน ไปทางอื่นนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออยากที่จะให้เราเนี่ย warning เรื่องนี้ตื่นตัวกันได้แล้วว่ามีต่างประเทศเนี่ยเขามาเปิดบริษัทที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็ทำเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วลองดูดิ มันใกล้กับปะการังนะและมันใกล้กับสัตว์มันใกล้กับสัตว์น้ำมากๆเลยนะคะแล้วก็ลองจินตนาการดูถ้าเกิดเราสีเราไม่รู้ว่ามันมีสารเคมีมากน้อยขนาดไหนนะแต่พอมันเป็นอะคริลิกกับน้ำมันอ่ะคนที่วาดรูปจะรู้อยู่แล้วมันมีความเป็น
อืม
น้ำมันมันมี oil อยู่ในนั้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเราวาดไปอ่ะปลามันก็คงกินอ่ะ <laughs> น้ำมันก็คงลอยแล้วพอมันไปใกล้กับปะการังมันก็เป็นสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ